ครับ RFLABAI สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งเว็บเบราว์เซอร์นะครับ Edge นะครับ Microsoft Edge นะครับ ให้ ค้นหาได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ โดยไม่ต้องเข้า Google นะครับ ในปกติแล้วเนี่ยเราที่จะค้นหาอะไรนะครับ เราจะต้องมาพิมพ์ตรงนี้ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่กันนะครับ ทีนี้เวลาค้นหาปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่ยังไม่เซ็ตนะครับ จะวิ่งไป Bing จะวิ่งไป อะไรล่ะ Yahoo อะไรเนี่ยครับ Search Engine มันไม่ตรงนะครับ บางทีมันไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ Search ผ่าน Address Bar ของ Search Engine ของ Google นะครับ วิธีตั้งค่าตั้งยังไงครับ ไปดูพร้อมกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ไปตรงนี้เลยครับ จุดจุดจุด นะครับ เป็นปุ่ม Setting อยู่บนมุมขวานะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วไปที่ Setting ครับ หลังจากไป Setting แล้วนะครับ แถบเมนูด้านซ้ายนะครับ ให้ไปที่คำว่า Privacy Search and Service นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อน scroll down ลงนะครับ ไปที่ Address Bar and Search ครับ ข้างล่างสุดนะครับ เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ตั้งค่าตรงนี้ครับ Search Engine Usage in Address Bar นะครับ Address Bar คือตรงไหนครับ คือตรงนี้เขาเรียก Address Bar นะครับ ก็ ให้เลือกเป็น Google Default นะครับ ตัวที่สอง Search on New Tab Use Search Box or Address Bar นะครับ ให้เลือกเป็น Address Bar นะครับ ตัวที่สามครับ ก็คือเครื่องมือในการค้นหานะครับ ของ เครื่องของพวกท่านก็จะมีเยอะใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ ให้ลบออกให้เหลือ Google ตัวเดียวนะครับ ก็วิธีลบก็คือคลิกจุด สามสามจุดตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ remove ครับ มันจะมีปุ่ม remove ตรงนี้ก็ remove ออกไปเรื่อยทีละอันทีละอันจนเหลือ Google Default ตัวเดียวนะครับ อ่า เราจะรู้ได้ไงว่าเราเซตถูกนะครับ อ่า พอเซตเสร็จแล้วนะครับ มันไม่มีปุ่มเซฟนะครับ ก็คือให้ปิดกากบาทออกไปเลยครับ อ่า มันจะทำการเซฟนะครับ แต่แล้วลองเข้าใหม่นะครับ ถ้าคนไหนเซตถูกต้องนะครับ ถ้าเราพิมพ์ อะไรล่ะ สิ่งที่เราต้องการค้นหานะครับ ตรง address bar ตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งไปที่ Google Search Engine โดยอัตโนมัตินะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ ก็คือไม่ต้องมาอะไรนะ มาพิมพ์เข้าเว็บ Google ก่อนแบบนี้ครับ มันเสียเวลาเนาะ ปกติเราจะทำแบบนี้กันใช่ไหมล่ะครับ พิมพ์ google ดอท คอม นะครับ แล้วค่อยมาพิมพ์ตรงนี้อีกนะครับ ซึ่งมันทำหลายที่เนาะ เสียเวลานะครับ ถ้าเราเซตตรงเนี้ย ตรงที่ผมพูดไปดังกล่าวเนี่ยครับมันก็จะทำให้ เราค้นหาได้สะดวกขึ้นนะครับ และเร็วกว่า นะครับ สวัสดีครับ ก็วิ่งไป Google Search Engine เลยนะครับ ครับผม ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ